หมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้ยังไงคำกล่าวของขงเบ้งนะครับ วันนี้NAT SKID JAII มีเรื่องราวดีๆอีกแล้ว หกสิบสี่ ช่องเป็นเกมได้หลายชนิดเลยนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยหมากฮอสหมากรุกนะครับ เอามาประลองความสามารถ เราเป็นเซียนหรือหมูกันแน่ วันนี้ เรามาพบกับหมากฮอสตุรกี Turkish Draught Turkish Checker หรือ Dama ไปดูกติกากันเลย มีเบี้ยฝั่งละ สิบหก ตัวนะครับ สีขาวเริ่มเดินก่อนโดยตรงไปข้างหน้าได้หนึ่งช่องนะครับ ถ้าไม่มีอะไรขวางก็สามารถเดินตรงในลักษณะไปด้านข้างได้ เมื่อเบี้ยไปใกล้กันแล้วมีช่องว่างด้านหลัง ก็จะสามารถกินได้ข้ามไปแบบหนึ่งช่องนะครับ เมื่ออีกฝ่ายเดินมาทะลุท้ายตารางของอีกฝ่ายหนึ่งจะเรียกว่า King หรือ Horse ซึ่ง King นี้จะสามารถเดินไปได้ไกลกินไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเดินไปตรงสี่ช่องข้ามไปอีกสองช่อง นี่คือ King นะครับ ความสามารถของ King ไม่เหมือนกับ Horse ไทยนะครับ แน่นอนว่า King เนี่ยสามารถกินแล้วก็ข้ามนับต่อไปได้อีกถึงสี่ช่อง เมื่อกินจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดแล้ว ฝ่ายที่หมดก็คือคนที่แพ้นะครับ ตัวหมากฮอสตุรกีมีการเล่นในประเทศรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และตะวันออกกลางเช่น ตุรกี กรีซ อียิปต์ คูเวต เลบานอน ซีเรีย จอร์แดน เป็นต้นนะครับ มีการชิงแชมป์โลกขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ที่เมืองอิสเมียร์ประเทศตุรกี สำหรับท่านที่สนใจการเล่นเกมนี้นะครับ อาจจะดาวน์โหลดในมือถือในคอมพิวเตอร์มาลองเล่นกันก็ได้ มีการแข่งขันแบบออนไลน์ด้วยเซียนหมากฮอสไทยทั้งหลาย ลองท้าทายลับคมสมองของท่านดูนะครับ สนุกสนาน มีเหลี่ยม มีกลยุทธ์มากมายไม่แพ้กันแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามช่องNAT SKID JAII เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ